สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถหาอ่านนิยายเรื่องบ่วงดวงใจซาตานฉบับเต็มนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ แมปมาร์เก็ต ดอท คอม โดยเสิร์ชหานามปากกาพนัชกร ท่านก็จะเจอกับนิยายทุกเรื่องของพนัชกร พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ ตอนที่สิบหก แพ้พ่าย ในนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน รามินแทบจะโยนรวินาลงบนเตียงเมื่อเข้ามาในห้อง เขาเดินไปล็อกห้องอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเข้ามารวบตัวรวินาที่ลุกขึ้นจากเตียง แล้วจะวิ่งไปที่ประตู เขาโถมตัวลงเตียง พาเอารวินาให้ล้มลงไปด้วย หญิงสาวรู้สึกเจ็บจุกจนร้องแทบไม่ออก รู้เพียงแต่ว่าตัวเธอเองจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้มามีอำนาจเหนือเธอได้อีก รามินปล้ำจูบเมียของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง รวินาดิ้นขัดขืนด้วยแรงที่ตนมี พยายามทุบตี หยิก ถึงทำร้ายให้เขาหยุด แต่ก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ รวินาดิ้นต่อสู้กำลังกายของอีกคนจนสิ้นแรง รวินา น้ำ คนถูกเรียกเบี่ยงหน้าหนีอย่างไม่อยากมองเห็น รามินจับคางเรียวของเธอให้กลับมามองหน้า สบตาราวกับว่าจะมองให้ลึกไปถึงหัวใจของเธอ จะดื้อไปทำไม ไม่มีประโยชน์อะไรเลย น้ำ เสียงนุ่มนวลที่เขาไม่เคยใช้กับเธอเลย ไม่ได้ทำให้รวินาหวั่นไหว เพราะประโยคที่เขาพูดนั้น แทงใจเธออย่างแรง ใช่ ฉันรู้ดี มันไม่มีประโยชน์หรอกที่จะสู้กับคนอย่างคุณ ไม่ว่าจะกำลังกายหรือเงินทอง คนอย่างฉันยังไงก็แพ้คุณอยู่วันยังค่ำ เอาสิ จะทำอะไรก็ทำ รามินหยุดคำพูดที่ยิ่งสร้างความปวดร้าวในหัวใจลง ด้วยการจุมพิตอันหนักหน่วง เร่าร้อน ก่อนที่จะแปรเปลี่ยนเป็นอ่อนหวาน ตามหัวใจของเขาเรียกร้องในภายหลัง จนกระทั่งรามินทวงสิทธิ์ความเป็นสามีของเขาสำเร็จ เสร็จแล้วก็ออกไป ฉันจะได้แต่งตัวไปรอเยี่ยมลูก รวินาพูดโดยไม่มองหน้าเขา เพราะเธอนึกเกลียดตัวเองและละอายใจที่ยอมโอนอ่อนไปตามเขา ไม่เอาหน่า ฟัดกันแทบขาสั่นแบบนี้ รีบลุกไปไหน ดื้อไม่เข้าเรื่อง คนหยาบคาย การศึกษา ฐานะ หรือว่าชื่อเสียงของคุณ มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนที่มีอารยะขึ้นมาเลยหรือยังไง เออเออ ถ้าผมมันแย่ขนาดนั้น คุณก็ช่วยมาสั่งสอน มาดูแลผมหน่อยก็แล้วกัน นายรามิน วัชรพินิจคนนี้ มันจะได้เป็นคนสุภาพขึ้นมาบ้าง รามินยิ้มสู้ตาดุดุของแม่ของลูก ยังไม่นึกกลัว เขาพลิกตัวลงนอนข้างๆ ใช้แขนและขาของตัวเอง รัดคนดื้อเอาไว้ รวินาอยากจะข่วนหน้ายิ้มยิ้มของเขานัก แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่เธอดิ้น รามินก็จะมีวิธีปราบ และเป็นวิธีที่ราวินากลัวว่าตนจะยอมเสียง่ายๆด้วย เราอย่าทำแบบนี้เลยนะน้ำ ผลเสียมันจะอยู่ที่ลูก ถ้าให้ลูกขาดพ่อต่อไป เมื่อแกรู้ความ มันจะกลายเป็นปมด้อย รามินเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่าราวินายอมนอนนิ่งๆให้เขากอด อย่า อย่าพูดอะไรอีก มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก เรื่องระหว่างเรา มันไม่มีทางเป็นไปได้ ขอความกรุณา คุณออกไปจากชีวิตของเราเถอะ เสียงที่แผ่ว แต่ว่าชัดเจนในโสตประสาทของเขา ทุกถ้อยคำนั้น เสมือนอุ้งหันของมัจจุราชที่กำลังบีบเค้นหัวใจของเขา อย่างที่สุด ชายหนุ่มพลิกกาย มองดวงหน้าของหญิงสาวตรงหน้า ด้วยความรู้สึกหลากหลาย สำนึกผิด โหยหา หวนให้ ใจจะขาดรอนรอน ดวงตาแดงก่ำของผู้ชายคนนี้ จะพอบอกอะไรแก่เธอได้หรือไม่ ว่าเขากำลังร้องไห้ ด้วยความทุกข์ทรมานใจ อย่างที่สุด ฉันขอร้องให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เถอะ เหมือนกับตอนที่เรายังไม่ได้พบกันได้ไหม เพราะอะไร คุณช่วยตอบผมหน่อยได้ไหม บอกให้ผมรู้ที ว่าทำไมผมถึงจะต้องไป น้ำเสียงสั่นเครือของเขาทำให้เธออยากจะเปลี่ยนใจ แต่มันจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อไม่มีใครเปลี่ยนอดีตได้ หรือต่อให้เปลี่ยนได้ เธอก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาที่นี่เพื่ออ้อนวอนเธออย่างนี้อีกไหม เพราะความจริงระหว่างเราจะทำร้ายลูก สู้ให้ลูกไม่รู้อะไรเลยจะดีกว่า ว่าแม่ของแกเคยขายตัวแลกเงินมาก่อน ผมคงเป็นคนเลวมากใช่ไหม คุณจึงตัดสินใจทำแบบนี้ เขาจ้องหน้าเธออีกครั้งอย่างเสียใจ ไม่ใช่หรอกค่ะ แต่เป็นเพราะเราไม่ควรที่จะได้พบกันเลยต่างหาก รวินาพลิกกายหลบหน้ารามิน เพราะไม่ต้องการให้เขาเห็นว่าเธออ่อนแอเพียงใด ฉันก็ไม่มีพ่อ ไม่เห็นว่าใครจะสนใจสักเท่าไหร่เลย สุดท้ายฉันก็โตมาได้นี่ น้ำอุ่นๆ คลอขึ้นในหน่วยตา ในขณะที่เธอหันหลังให้กับเขา รามินจึงไม่เห็นว่าแววตาของเธอมีแววตาอาดูรเพียงใด เธอจะให้ลูกโตมาอย่างนั้นหรือน้ำ ทั้งๆที่เธอก็เลือกได้เนี่ยนะ รามินเริ่มฉุนด้วยความไม่เข้าใจ คุณจะคิดว่าฉันเป็นแม่ที่เลว หรืออะไรก็แล้วแต่คุณเถอะ แต่ฉันคงทนเห็นคุณในชีวิตของเราไม่ได้ สิ้นคำอ้อมกอดของรามินก็คลายออก แทบจะในทันที เขาลุกขึ้นแต่งตัวแล้วเดินออกจากห้องไป เธอจึงไม่มีโอกาสได้เห็นว่าผู้ชายที่เคยทะนงตัวคนนี้กำลังร้องไห้ จากนั้นไม่นาน รวินาก็ค่อยๆลุกขึ้น หยิบเสื้อผ้าชุดเดิมของตัวเองขึ้นมาใส่ ก่อนที่จะเดินไปเปิดประตูห้อง เมื่อพบว่ารามินนั่งอยู่ที่โซฟากลางห้องรับแขก ท่าทางของเขาดูเหมือนพยายามสงบอารมณ์อยู่ รวินาจึงเดินกลับเข้าห้องไป ในใจก็นึกกลัวว่าเขาอาจจะทำอะไรบ้าๆอีก ถ้าเธอดึงดันจะออกไปในตอนนี้ รวินาจึงเก็บตัวอยู่ในนั้นถึงเช้าโดยเผลอหลับไป เช้าตรู่ของอีกวันที่แสนจะอึมครึม มีฝนตกโปรยปลายเล็กน้อย อุณหภูมิก็ลดลงกว่าเมื่อวาน จนทำให้คนที่ใส่แต่เสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายเนื้อนิ่ม ถึงกับแอบห่อไหล่ รามินเห็น แต่ก็เลือกที่จะข่มใจ เฉยเสีย ไม่อยากจะทำดีกับคนที่คอยคิดแต่จะผลักไสไล่ส่งตนท่าเดียว รวินาเดินเข้าไปหานางพยาบาลที่ออกมาจากห้อง เฝ้าดูอาการคนไข้เด็กอ่อน เพื่อขอเข้าเยี่ยม แต่นางพยาบาลบอกให้รอนายแพทย์เจ้าของไข้มาก่อน เพราะยังอยู่ในช่วงระยะเฝ้าระวังอาการปอดบวม ตลอดเวลาที่คนเป็นแม่เป็นพ่อนั่งรอหมอนั้น มันเหมือนนาน ราวกับเป็นเดือนเป็นปีเลยทีเดียว จนในที่สุดนายแพทย์เจ้าของไข้ก็เดินเข้ามาพบ อาการของน้องนิ่มอวิกาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ ไม่มีอาการปอดบวมแทรกซ้อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้ แต่ก็ต้องรอดูอาการสักพักก่อนในช่วงนี้ ถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านได้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย น้องยังไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติ จากนั้นกุมารแพทย์คนดังกล่าว จึงขอตัวไปทำหน้าที่ของตนต่อ ในวันนั้น รวินาจึงยังไม่ได้เยี่ยมลูก เธอจึงตัดสินใจจะกลับไปยังภูลดารีสอร์ท รวินาเดินลงมาชั้นล่าง โดยที่มีรามินเดินตามมาไม่ห่าง จนกระทั่งเดินออกมานอกตัวอาคาร เธอจึงพบว่าคณินกำลังเดินตรงมาทางเธอพอดี คุณน้ำ รามินรู้สึกไม่พอใจอย่างแรง ที่เห็นคนที่รวินาเจอคนแรกในเช้านี้คือคณิน ไอหมอนี่ก็ช่างกระไรเลย คนเขามีลูกมีผัวคาอยู่ทนโทษ ยังจะหน้าด้านมาจีบอีก ถ้าไม่คิดว่าจะดูไม่ดีแล้วก็ เขาจะขอเตะมันสักเปรี้ยง คุณคีน มาได้ยังไงคะเนี่ย ผมโทรถามโรงพยาบาลนะครับ และคาดว่าน่าจะต้องมาที่นี่ที่แรก น้องนิ่มเป็นยังไงบ้างครับ ไข้หวัดนะคะ คุณหมออยากให้รอดูอาการก่อน แต่ไม่มีโรคปอดบวมแทรก รวินายิ้มเซียวๆให้เจ้านาย และคนเยี่ยมไข้ที่ไม่ได้เยี่ยม รามินกระแอมขึ้น เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายทำเหมือนไม่เห็นเขายืนอยู่นั้น งั้นก็กลับบ้านกันเถอะ เรายังไม่ได้กินอะไรกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ คำว่าเมื่อคืนของผู้ชายอีกคนทำเอาคณินสะดุดใจ เขามองหน้ารวินาก็เห็นว่าเธอหน้าซีดกว่าเมื่อครู่อย่างเห็นได้ชัด เมื่อคืน เคุณน้ำ เมื่อคืนนี้ผมไปรับน้ำออกมาจากรีสอร์ท เราเอาลูกมาหาหมอด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้กลับเข้าไปอีก ถ้าเป็นเวลาปกติ คณินคงระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่ ตันหน้ากวนๆของรามินไปแล้ว แต่ณเวลานี้เขากำลังอึ้งด้วยความตกใจ จนคิดและทำอะไรไม่ถูก เรากลับรีสอร์ทเถอะค่ะ คุณคีน วันนี้น้ำคงไปสายแน่ๆ คณินพยักหน้าก่อนที่ทั้งคู่จะเดินนำหน้ารามินที่ตามออกมาด้วยความไม่พอใจอย่างมาก และเมื่อทั้งหมดเดินออกมาถึงลานจอดรถ รามินก็เปิดฉากเคลียร์ เดี๋ยวก่อน ลูกก็ป่วย ผัวก็ยืนทนโท่อยู่นี่ ยังจะไปไหนอีกไม่ทราบ รวินา คนถูกถามไม่ยอมหันกลับมาหาคนถาม คณินจึงจับมือรวินาไว้มั่น เมื่อเห็นว่าเธอไม่ไปกับรามินแน่ๆ ภาพนั้นทำเอารามินฟิวขาด เขาปรีเข้ามากระชากรวินาทันที ทำไม ทำไมทำแบบนี้ คุณรามิน คุณมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย คณินตกใจมาก แต่ก็ยังมีสติ พูดต่อว่าอีกคนได้ทันทีที่เห็นว่าราวินาพยายามปลดมือของอีกคนอยู่ อ๋อ งั้นไอ้คนที่คอยจะแย่งแต่เมียชาวบ้านทุกวันเนี่ย มันก็เป็นลูกผู้ชายตัวจริงงั้นสิ รามินเอ่ยขึ้น ด้วยกระแสเสียงหยาบยัน สีหน้าการกวนประสาทของรามินนั้น ท้าทายการควบคุมอารมณ์ของคณินเป็นอย่างมาก พอเถอะค่ะ เราออกไปจากที่นี่เถอะค่ะคุณคีน อย่าเสียเวลากับเรื่องไร้สาระเลยค่ะ เรายังมีงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ แม้เอางานมาอ้าง เพื่อที่จะได้ไปให้พ้นพ้นจากฉัน โดยที่ไม่สนว่าลูกจะดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะ เธอเป็นแม่ยังไง รวินาแทนที่จะเห็นลูกสำคัญที่สุด หรือว่าจะกลับไปออเซาะเจ้านาย อ้อนมันมาเป็นพ่อใหม่ให้ลูก เสียงโทรศัพท์ของคณินดังขึ้นมาขัดจังหวะ ก่อนที่จะได้ตันหน้าคนปากเสียแถวนี้ คณินนึกขึ้นได้ว่าเขาสั่งเลขาอีกคนให้โทรมาเตือน ก่อนจะออกมาที่โรงพยาบาลสักครึ่งชั่วโมง ก่อนเวลาที่แขกสำคัญของรีสอร์ทจะมาถึง คณินจึงต้องรีบรับสายก่อน และย้ำว่าจะรีบไป ก่อนจะหันมามองหน้าคนกลางอย่างรวินาว่าจะเอายังไงต่อไป น้ำคงต้องรอดูลูกก่อน แล้วเดี๋ยวจะรีบกลับไปค่ะ วันนี้น้ำจำได้ว่ามีแขก วี ไอ พี กลุ่มใหญ่มาเข้าพัก ครับ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เอาเรื่องของหนูนิ่มก่อน ค่อยกลับมาทำงาน เมื่อคุณพร้อม โทรหาผมได้ทุกเวลานะครับ อย่าลืม รวินารับคำ ก่อนที่คณินจะขับรถออกไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก รวินากับรามินใช้เวลาทั้งหมดหลังจากเดินเข้ามาในอาคารด้วยอารมณ์ขุ่นมัว นั่งรอที่หน้าห้องปลอดเชื้อ แผนกผู้ป่วยเด็กอ่อนของโรงพยาบาล รอจนกระทั่งหมอออกมาจากห้องเพื่อดูอาการรอบที่สองของวัน และยืนยันว่ายังเยี่ยมไม่ได้ รวินาจึงตัดสินใจ จะกลับบ้าน รามินเดินตามมาติดๆเพื่อลงลิฟต์ไปด้วยกัน แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรต่อ โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น มันเป็นสายเรียกเข้าจากวรสุรีน้าสาวของเขา รามินจึงต้องรีบรับ โดยไม่ทันที่จะได้ตามรวินาที่ขึ้นรถรับจ้างออกไปได้ทัน เร เกิดเรื่องใหญ่อีกแล้วนะ เรื่องหนูแพม วรสุรีเสียงอ่อย เมื่อต้องเอ่ยชื่อ คนที่รามินไม่อยากได้ยิน เพราะเดือนที่แล้วที่รามินลงไปที่กรุงเทพเพื่อเคลียร์ปัญหาต่างๆ นี่เพิ่งเกิดเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่มาก นี่มันยังไม่จบอีกเหรอครับ ก็ข่าวที่แล้ว ผมก็บอกแล้วไงว่า มันไม่มีอะไร นี่ เจ้าตัวเขาหายขี้ขลาด กล้าพาพ่อแม่ออกมาพูดใส่ร้ายผมอีกแล้วเหรอ กะจะจับกันให้ได้เลยใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เร คือตั้งแต่วันก่อน วันที่พ่อแม่ของเขายกกันมาที่บ้านเรา จนกระทั่งวันนี้ เขายังไม่รู้เลยว่าลูกสาวของเขาหายตัวไปที่ไหน เนี่ย ป้าเขาก็บากหน้ามาขอความช่วยเหลือกับน้า เพราะไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครจริงๆ เชอะ ดีนะครับ มีเรื่องอะไรก็เอาภาระมาให้เราตลอด นี่ถ้าลูกสาว หลานสาวเขาท้องไม่มีพ่อ ก็คงมาขอให้ผมช่วยรับอีก ในฐานะหลานชายของเพื่อนสนิทที่สุด แล้วนี่แจ้งความกันหรือยังล่ะครับ ไม่ใช่ ร้องแร่แหกกระเชอไปทั่ว แต่ยังไม่ได้บอกตำรวจอีกจนป่านนี้ แจ้งแล้ว แต่เจ้าหน้าที่เขาจับได้แค่คนปล่อยคลิป กับออกหมายเรียก เรียกตัวดนัยกับพวกมาสอบปากคำแล้ว แต่พวกนั้นไม่รู้ว่าหนูแพมไปไหน เรพอจะมีเพื่อนที่พอจะช่วยน้าได้ไหม น้าสงสารเขา เท่านี้วงตระกูลก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว รามินรู้สึกสลดเมื่อนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพัชมนและครอบครัวอันสูงส่งของเธอ คลิปเช้านั้นถูกปล่อยออกมาหลากหลายเวอร์ชั่น และไม่มีการเบลอหน้าคนในคลิปเลยแม้แต่น้อย แถมตัวพัชมนเองก็เป็นสาวไฮโซ ดังนั้นคลิปนี้จึงโด่งดังชั่วข้ามคืน แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ ไม่รู้ว่าตอนนี้พัชมนจะมีชะตากรรมเป็นอย่างไรบ้าง เพราะจนป่านนี้ใครๆก็ยังไม่เจอตัวเธอแม้แต่เงา แล้วจะช่วยถามถามเพื่อนให้นะครับ ผมจะช่วยเท่าที่ทำได้ไม่ต้องห่วง แล้วนี่เราน่ะเป็นยังไงบ้าง เมียเราลูกเราเขาจะกลับมาด้วยกันในคราวนี้ไหมล่ะ ตะเร วรสุรีถามเรื่องของรามินที่ยังไม่คลี่คลาย ด้วยความหวังอยากเห็นหน้าเมียของหลานชาย และหลานย่าตัวน้อยๆที่เธอเพิ่งมีโดยไม่รู้ตัว หลังจากคราวที่แล้ว รามินลงมาเคลียร์ตัวเองและเรื่องงานก่อนที่จะประกาศให้กับทุกคนได้รับรู้ท่ามกลางความประหลาดใจไปพร้อมๆกันทั่วหน้า ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ น้องนิ่มก็มาป่วยเสียก่อน ส่วนแม่ของลูกก็ดื้อจนไม่รู้จะพูดยังไงด้วยแล้ว ดีไม่ดีจะโปะยาสลบแล้วหอบกลับมาเสียเลย ค่อยๆคุยกันนะลูก น้าเอาใจช่วย น้าอยู่ทางนี้ก็จะไปคุยกับทางบ้านพ่อเขาไว้ก่อน แต่ทอนน่ะ ดูท่าทางจะเริ่มอ่อนลงแล้ว คงนึกห่วงน้อง ห่วงอนาคตหลานนั่นล่ะ อย่าไปแคร์มากเลยครับ ทางนั้นน่ะ ดูรวินาเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางนั้นเลย มันอยู่ที่ผมมากกว่า แค่นี้นะครับนะ ผมต้องไปจัดการธุระต่อ ราเมนวางสายไป ก่อนที่จะเดินออกมาข้างนอกอาคาร เมื่อพบว่าอีกคนนั้นหายไปแล้ว ชายหนุ่มจึงตัดสินใจกลับไปอาบน้ำที่บ้าน แล้วออกไปหาอะไรทาน เพิ่มกำลังกายเพิ่มกำลังใจ ก่อนที่จะไปสะสางปัญหาชีวิตของตนให้เรียบร้อย จบตอนที่ สิบหก แพ้พ่าย ในนิยายเสียงเรื่อง บ่วงดวงใจซาตาน อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ